ฟอกสีฟันทำให้ฟันบางลงจริงหรือเปล่า คนไข้หลายๆคนนะคะ กลัวไม่กล้ามาฟอกสีฟัน เพราะว่ากลัวเนื้อฟันบาง กลัวฟันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หมอขอตอบแบบนี้เลยนะคะ ว่าเป็นความเชื่อที่ ผิดค่ะ การฟอกสีฟันไม่ได้ทำให้ฟันบางลงแต่อย่างใดค่ะ น้ำยาฟอกสีฟันนะคะ จะเลือกเข้าไปทำปฏิกิริยาเฉพาะกับตัวเม็ดสีที่อยู่ในเนื้อฟันเท่านั้น โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวโครงสร้างของเนื้อฟันแต่อย่างใดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคนไข้ฟอกสีฟันได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าฟันจะบาง แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าฟันจะแข็งแรงลดลงค่ะสำหรับคนไข้ที่ไม่เคยฟอกสีฟันมาก่อน แล้วอยากจะฟอกสีฟันเป็นครั้งแรกนะคะ หมอแนะนำให้ก่อนฟอกสีฟันครั้งแรกนะคะ ควรที่จะมาพบทันตแพทย์นะคะ ตรวจฟันก่อน ขูดหินปูนให้เรียบร้อยนะ ถ้ามีฟันผุหรือฟันสึกก็ควรที่จะอุดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราฟอกสีฟันทั้งๆที่ยังมีตำแหน่งเหงือกร่น หรือว่ามีคอฟันสึกฟันผุที่ยังไม่ได้รับการรักษานะคะ อาจจะทำให้เกิดการเสียวฟันอย่างรุนแรงหลังจากฟอกสีฟันได้ค่ะ